ก็ขอเกล่าสวััด,ดีด้วยผู้ชมทุกท่านกันเวยนะครับวันนี้กับเบอร์หนึ่งนะครับผมชื่อไอแมนซาาวันนี้ซึ่งนโยบายของผมก็จะมีหนึ่งทำโซเบลในแก๊งนั่นเองยั่คูยัูดูก,ก็ทำเลยสองทำให้ประเทศลมมม่มจมจัด USC ของแก๊งข้ามันไก่นั่นเองยเย้เง,ง้งบบิ่งยงยิ่งยิ่งยงยิ้งยิ่งยิ่งย่งยิงงย้ย แต่ก็อยู่ภายใต้กรรบการเอาละครัุกุกอีตราเนี้ยแล้วเราก็จะกิจกรรมี่องสัมพันธ์ในแกงขึ้นนั่นเองทีีเวรกเสร็จเ้อเราจะถ่คลิปด้วยกันเยอะนั่นเองครัเอาแบบนี้ทีเอ้าไปแล้วอ่ะเอาอันนี้ใส่รแล้วเราก็จะทำการอ่าช่วยแก้ปัญหาเมื่อมีคนมีปัญหานั่นเอง วันที่หนึ่งคือวันที่เก้าอย่าลืมกดชื่อไอ้แมนซ่าซ่าเป็นประธานแกนะครับทุกคนมือให้ลอยได้เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองอย่าดิ้งอย่าดิ้งไปเร็วไปเร็วเบอร์สองเองเลยแกงกนเรื่องยุดหัวเส้นหน่อยเอาละครับผมก็อยู่กับผมนะครับผมเบอร์สองสองคนแล้วก็ไปไม่ห็นเบอร์สามแล้อไม่ถึเบอร์เอาหายขอโทษนะ ซาเลติโอเหรอเอาเอาวปไปนะครับก็ไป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 ไนกปไปงปไปนปาปไปไปไยไปไปัปไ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 นะปไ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 ปนปกปไนไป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 ไกไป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 ไอไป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 ก็ก็ไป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 ไอไปไปรปไปไปไรไป ก็จะจัดการแข่งขันนะครับไม่ใช่แข่งขันอะไรหรอกนะหรอกแต่เราจะการจัดการแข่งค้าไปเร็วกันไปยี่แข่งขันเรื่องหัวลามาันเลยีาโอ้ยไปเร็วโอ้ยอย่าบังอย่าบังจะจัดการแข่งขันให้มีการแข่งขันเรื่องความรอบนู้ได้ไหมครับเน้นทำโอ้โห มานะนโยบายต่อไปนะคะเราก็จะมีการทำซีรีส์นะคะซีรีส์ของแกงนะครับอย่างเช่นว่าการพัฒนาการของแกงนะคะแล้วเราก็จะโยนงานให้แมนตัดอันนี้ด<ค>ิต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นเอ่อจะกินโอดี้นะครังยังเย้ ซึ่งเราซึ่งอาจจะไม่ได้เรียวนี้นะคะเพราะขนาดของบล็อกช้อยยังไม่ได้เลยคทำโฆษณาและยังไม่ถูกเลยนะครับมาโอเคนะครับต่อไปแล้วก็จะมีการให้เราจะมีการแต่งตั้งยศเพิ่มมาอีกยศนึงนะครับหันหน้าเข้ากล้องครับหันาข้าวต้องรองประธานหรือเลขานั่นเองมันก็มีอยู่แล้วไม่ใช่หรอหานาข้าวล้องอ้าวมีอยู่แล้วหรอเออห้าแปดเออช่างมันเถอะโอเค ยย้เยตอเโอเคนะครับนโยบายต่อไปก็คือนโยบายที่ว่าเราจะให้ทุกคนนะครับมีการเสนอการแข่งขันไม่ได้สะคะอย่าเพเนโยบายต่อไปนะครับคือการเลือกโนหนึ่งนะครับเธอเลยครับต่อไปโอเคแล้วผมก็การเอ่อเลือกประธานในเซิร์ฟก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็เออเป็นการเออเป็นการถ่ายที่ไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผมเพราะว่าก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมากเนาะแล้วก็ก็อย่าลืนไปโบวตกันด้วยนะเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เซิร์ฟนี้ไว้ใต้ลิงก์คลิปนี้ละกันนะครับผมก็ลิงก์ของ ดิสที่ลิงก์ของดิสดิสดิสเซิฟนี้นะผมก็ใครก็อย่าลืมเข้ามากันนะก็อย่าลืมเข้ามานะครับผมก็นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนาะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเนาะแล้วก็ลิงก์ของ er อัลต้าคัพ er นะครับผมเอ้ยลิงก์ของลิงก์ดิสอัลต้าครับนะครับผมผมจะใส่ไว้ใต้ คิปหน้าผมแล้วก็รวมถึง IP ด้วยเนาะ IP ของเซิร์ฟนี้เนาะว่าเอ่อใครเผื่อแบบว่าใครอยากมาเล่นเนาะก็เพราะว่าเซิร์ฟนี้เนาะคับผมก็จะเป็นเซิร์ฟที่เอ่อเดอร์ไอแมซ่ากับเออูอาจจะมาไลฟ์เนาะก็ผมก็ไม่แน่ก็ไม่แน่เหมือนกันก็เอ่อก็คลิปนี้มีมีเพียงเท่านี้เนาะก็ใครชอบเมืมกนกกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยแล้วก็ อย่าลืมไปโบวตกันเยอะๆเนอะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวเราไปก่อน Goodbye